วาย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 
อย่าอย่า
ไม่เห็นเลยอ่ะเมื่อกี้
เพิ่งมา
ถ่ายเปล่า ถ่ายเปล่า
จำพี่ได้เปล่า
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาใครจะถ่ายไป
ถ่ายไว้
พี่วันนะ
อ้า ทำไมอย่างอิจฉาขอร้อง
เวลาเวลาเขาถ่ายไม่เห็นมีมั้งเลยอ่ะ ฮะ
โอ้โหป้าใหญ่
ไม่อะไรนะติด
ใส่ชายทะเลหรือเปล่า
ติดอะไรหมายถึงอะไร
ไม่มี
ได้เนาะ ขอโทษขอโทษ ไม่เป็นไรได้เนาะ
อุ้ยพูดเมื่อกี้พูดจาไม่ดีด้วยอ่ะ
ลงได้ไหม โอ้โหป้าใหญ่ เก็บหนูดังด้วยนะ
รูปรูปเมื่อกี้ถ่ายฉันสวยไหม
สวยที่สุดในสามโลก
ต้องสวยนะไม่สวยโดนนะจะบอกให้
เนี่ยไบร์ท
อะไรนะ
เพชรหลังวงใหญ่ ของนกสวยใหญ่
อ่ะ พ่อ ไหนพี่ใหญ่เดี๋ยวบอกไม่ถ่ายนะ ไหนบอกไม่ถ่ายอ่ะนี่ไง
ก็ยังยอ
มันเสียไม่ได้อ่ะเกรงใจ
กล้องยังไม่มา
ทำไม
ถ่ายเราพี่เดี๋ยวมัน
นี่ไงให้กุ๊กถ่ายให้กุ๊กถ่ายให้หน่อย พี่เจ๋งแล้ว
ยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
เขามีกลุ่มมาเลยอย่างเงี้ยเลย
ดูนะต้องวิ่งหนีด้วยเอาเว้ยจริงเลยว่ะ เออ
มองกล้องเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอ โหบ้านท่านี้เลย รอแล้ว